Isuzu Mu X นะครับนี่ติดตัวชุดกล่องของ Yakima นะครับเป็นตัว Easytrip 470 ลิตรนะครับผมสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคานขวางของ Yakima นะครับพร้อมตัวชุดกล่องนะครับของ Yakima Easytrip 470 ลิตรนะครับสีขาว ตัวขาจับจะเป็นตัวงานตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับผมสามารถหนีบกับราวเดิมของตัวรถได้เลยนะครับมีกุญแจล็อกที่ตัวคานนะครับผม ในส่วนของตัวกล่องนะครับข้างล่างนะครับจะมีตัวชุดขาจับตัวนี้จะเป็นแบบตั้งปอนคลิกในตัวนะครับผมแล้วก็จะมีตัวกุญแจล็อกกันขโมยนะครับสามารถเปิดปิดได้2ฝั่งมีกุญแจทั้ง2ฝั่งนะครับ ตัวกล่องจะเป็น Yakima นะครับผมสีขาวนะครับ ตัวนี้ตัวกล่องกับตัวคานลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองใหม่ได้นะครับไม่ยากตัวนี้เป็นตรงรุ่นทั้งหมดนะครับไม่ต้องดัดแปลง โอเคครับสำหรับ Isuzu Mu X นะครับผมติดตัวชุดคานขวางของ Yakima ครับพร้อมตัวชุดกล่อง Yakima Easytrip 470 ลิตรครับผม